สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีมังกรทุกท่านเลยนะคะ มาเช็คพลังงานให้กับชาวราศีมังกร เรามาดูกันสิว่าในช่วง 7 วันนี้จะเกิดข่าวดีสุดช็อกอะไรเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกรทุกท่านนะคะ เรามารับชมกันดีกว่านะคะ ขอพลังงานของชาวราศีมังกรค่ะ ขอพลังงานชาวราศีมังกรทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ ข่าวดีสุดช็อกของคุณในอีก 7 วัน ชาวราศีมังกรจะเกิดอะไรขึ้นคะ ข่าวดีสุดช็อกของชาวราศีมังกร Two of Cups ค่ะ The Empress คุณพร้อมที่จะได้เจอกับความรักความสัมพันธ์นะคะ ชาวราศีมังกร โอ้โห ความอุดมสมบูรณ์ความสุขของคุณเติมเต็มตัวเองได้ดีมากๆเลยในช่วงนี้ คุณรู้ไหมว่าความรักความสัมพันธ์ของใครบางคนที่เป็น Soul Connection กำลังที่จะเข้ามาหาคุณ คุณมีคู่แท้คู่ชีวิตที่คอยเป็นคนที่เคียงข้างเคียงคู่ ส่งเสริมบุญบารมีให้กับคุณ คุณสามารถเลือกที่จะโสดได้เลย โสดแบบมีความอุดมสมบูรณ์มีความสุข แล้วก็แฮปปี้มากๆ หรือคุณจะเลือกออกเดทก็ได้เช่นกัน การออกเดทพบเจอกับคนที่ใช่ คู่ที่ใช่ พบเจอกับการตกหลุมรัก นะคะ รักแรกพบของใครบางคนที่กำลังจะเข้ามาหาคุณ คุณกำลังได้เจอใครที่แตกต่างจากคุณ ไม่ว่าจะเป็นทางไกลต่างชาติต่างภาษาหรือว่าอายุที่ต่างกัน คุณอาจกำลังเจอคนที่เขาอายุไล่เลี่ยกันก็ได้เช่นกัน หรืออายุมากกว่าเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย ช่วงนี้ความสุขความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นกับชาวราศีมังกร เขาเรียกว่ามีความโรแมนติกเกิดขึ้น คุณอาจจะได้ออกเดทกับใครบางคนนะคะ หรือว่าออกไปแฮปปี้สังสรรค์ หรือว่าเฉลิมฉลองนะคะ ครบรอบการแต่งงาน หรือว่าเฉลิมฉลองอะไรบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองนะคะ ข่าวดีมากๆเลยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เขาเรียกว่าบุญบารมีส่งเสริมของความรักคู่รักที่จะเข้ามา แต่ใครก็ตามค่ะชาวราศีมังกรที่เข้ามาแล้วเป็นความรักที่ ไม่ได้ส่งเสริมกันในเรื่องของการงานความสุขชีวิตคู่ อันนั้นคือสัญญาณที่ไม่ใช่ของความรักที่เป็น toxic นะคะ เพราะว่าคุณกำลังเจอใครที่เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ friendly ดูดีมีเสน่ห์ เคมีที่เข้ากัน ศีลเสมอกัน ตรงกันตรงสเปคตรงหัวใจ และเป็นคู่ที่โรแมนติกเป็นทั้งเพื่อน คู่หูชีวิตหุ้นส่วนชีวิตเลยทีเดียว มีรสนิยมเป้าหมายในชีวิต แล้วก็ไลฟ์สไตล์ที่เป็นไปในทิศทางเดียวกันมากๆเลยนะคะ สวยงามมากๆเลย ชาวราศีมังกร เรื่องราวสุดช็อกของคุณ ใน 7 วันนี้นะคะ ใครที่โสดนะคะ ก็ยิ่งเรียบหรูดูดีมีเสน่ห์นะคะ มีความอุดมสมบูรณ์ แต่ถ้าโสดแล้วรู้สึกว่าเบื่อๆน้อยๆช่วงนี้อาจมีเรื่องราวที่ทำให้ไม่ได้ดั่งใจเกิดขึ้น หรือเซ็งๆกับช่วงนี้เหลือเกิน Devil นะคะ ก็ คุณจะต้องหา activity กิจกรรมใหม่ๆ สร้างพลังใจ สร้างความสุขให้กับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกเบื่อ รู้สึกน้อย ไม่ได้ดั่งใจอะไรเกิดขึ้นสิ่งแวดล้อมที่จะเข้ามากระทบ ปล่อยวางค่ะ หาความสุข ไม่ว่าจะเป็นความสุขนั้นคือการเดินทาง ความสุขการช้อปปิ้ง อะไรก็ตามแต่ แล้วก็ปรับ balance ให้อยู่ในความพอดีกับตัวเอง มากไปก็ไม่ดี น้อยไปก็ไม่ดีในทุกๆเรื่อง แล้วก็ระวังเรื่องของสุขภาพด้วยเช่นกัน Devil อะไรบางสิ่งบางอย่างการเสพติดสิ่งลบๆที่จะเข้ามากระทบจิตใจนะคะ แล้วก็อย่าลืมที่จะละเลย ขออภัยค่ะ อย่าละเลยที่จะดูแลสุขภาพของตัวเองด่วนเลยนะคะ การประชันหน้าการพบเจอกับอะไรบางอย่างกะทันหันที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ นะคะ อาจจะได้รับการติดต่อพูดคุยกับใครบางคน อาจจะได้เหมือนกับ ถ้าทำการงานช่วงนี้ก็ เหนื่อยหน่อย หนักหน่อย สู้หน่อย ลุยหน่อยค่ะ มีอุปสรรคหน่อยนะ แต่ก็จะประสบความสำเร็จ เขาเรียกว่าอยากที่จะ มีความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งเกิดขึ้น อยากเป็นจักรพรรดินะคะ อยากที่จะมีอะไรเปลี่ยนแปลง เขาเรียกว่าจะต้องอดทนหน่อย สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยลำแข้งของตัวเองจริงๆนะคะ 10 ไม้เท้าแล้วก็อัศวิน ดาบนะคะ ชัยชนะเรื่องของการงาน ชัยชนะเรื่องของธุรกิจการงานที่ต้องเติบโตไปได้ไกล แต่ก็ต้อง อดใจรอหน่อย ใจแข็งหน่อย อึดหน่อย แต่ประสบความสำเร็จแน่นอนเลยนะคะ แล้วก็ความเครียดความกังวลที่จะต้องปล่อยวางนะคะ หาชิลๆสบายๆให้กับตัวเอง อะไรก็ตามที่เข้ามาเป็นลบๆในช่วงนี้นะคะ อดใจรอหน่อย เดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไปได้อยู่ที่เราสลัดตัดทิ้งไปด้วยว่าเราจะไม่คิดสิ่งนั้น เราจะไม่เอาตัวเองเข้าไปสู่อะไรโมเมนต์แบบนั้นแน่นอนเลยนะคะ อาจจะได้ ตัดสินใจอะไรกระทันหันช่วงนี้ อาจจะได้รับข่าวดีกระทันหัน ความกระจ่าง ความชัดเจน ความเข้าใจ ได้รับการเผชิญหน้าประชันหน้า หรือกำลังเผชิญหน้ากับการงานธุรกิจ หรือว่ากำลังสู้ กำลังลุยอะไรอยู่ก็ตาม อดใจรอ ความอีโก้ ความใจร้อน ค่อยๆเบานะคะ ข่มอารมณ์ด้วยเหตุและผลไว้นะคะ ใจเย็นๆไว้นะ เพราะว่า2อย่างนี้ทำให้ทุกอย่างเป็นพังหรือว่าเป็น toxic นะคะ ความอีโก้ ความใจร้อน ค่อยๆตัดสินใจด้วยเหตุและผล แล้วก็ความท้าทายใหม่ๆ ที่กำลังที่จะเข้ามาหาคุณนั่นเองนะคะ บางอย่างก็จะต้องออกจาก comfort zone ของตัวเองนะคะ เพื่อที่จะได้รู้สึก fresh กับอะไรใหม่ๆ มีความสุขกับอะไรใหม่ๆ ที่จะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ อะไรมันอาจจะยากอาจจะเหนื่อยหน่อยช่วงนี้นะคะ บางอย่าง แต่ก็รู้สึกว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี จงมี passion มีพลังไว้ เพราะว่าคุณกำลังได้เปลี่ยนแปลงเริ่มต้น แล้วก็ก้าวเข้าสู่ step อีก step หนึ่งของชีวิตเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วง 7 วันนี้ก็มีทั้งเรื่องมีความสุขสุดโรแมนติกเกิดขึ้นอะไรช็อกๆบางอย่างกระทันหันที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วยนะคะ อาจจะมีอุปสรรคให้รู้สึกว่าเก็บไว้อีกแล้ว หนักอึ้งอีกแล้วอะไรแบบนี้เดี๋ยวมันจะผ่านพ้นไปค่ะ เพราะว่าด้านหลังเป็น3ไม้เท้านะคะ 3ไม้เท้าคือ passion พลังเมื่อเราไม่ได้มองหาอะไรเล่นๆในชีวิตคุณก็จะได้ผลลัพธ์ที่ไม่ใช่เล่นๆเช่นกัน นี่คือ3ไม้เท้าความจริงจังความมุ่งมั่นความหนักแน่นที่กำลังจะเกิดขึ้น แล้วก็ผลสำเร็จในเรื่องของการงานการเงินที่ตามมานั่นเองนะคะ ชาวราศีมังกรนะคะ ทีนี้เรามาดูคำตอบของชาวราศีมังกรค่ะ Big Happy Change นะคะ เตรียมพบความสุขและก็การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วง 7 วันนี้แน่นอน หรืออะไรที่มันยังไม่ใช่อดใจรอหน่อย Look for sign มองหาสัญญาณจากสัญชาตญาณในตัวตนของคุณที่คุณกำลังตัดสินใจที่คุณเริ่มที่คุณจะเป็นที่คุณจะได้รับ วันนี้ไปก่อนชาวราศีมังกร สวัสดีค่ะ